หลายคนสงสัยนะครับว่า คนรวยกับคนจนเนี่ยมันต่างกันอย่างไร คนรวยกับคนจนก็คือคนเช่นเดียวกัน ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ก็มีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็น แล้ววันนี้ครับ ผมจะมาถอดวิธีคิด คนรวยและคนจนครับ จากมุมมองของโรเบิร์ต คิโยซากิครับ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้าน เป็นนักธุรกิจพันล้านครับ วันนี้ในความคิดของคุณโรเบิร์ต คิโยซากินะครับ เขาจะพูดถึงความคิดครับ หรือวิธีคิดของคนรวยและคนจนว่าเป็นอย่างไร เราทุกคนครับล้วนมีตัวตนของคนจน คนชั้นกลางครับ และคนรวยด้วยกันทั้งสิ้น เพียงแต่ถ้าความคิดของคนรวยในตัวเราเป็นใหญ่มากกว่า เราก็จะมีโอกาสรวยมากกว่า นี่คือแนวคิดของโรเบิร์ต คิโยซากิ นักธุรกิจสินทรัพย์มากกว่าพันล้านครับ เจ้าของหนังสือการเงินขายดีตลอดกาลอย่างพ่อรวยสอนลูก โดยเขาบอกว่า คนรวยและคนจนมีมุมมองด้านการเงินแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้ววันนี้มันมีอะไรบ้างครับ ผมจะสรุปและหยิบยกขึ้นมาให้คุณฟัง ข้อที่หนึ่งครับ คนจนครับทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยครับ ปล่อยให้เงินทำงานเพื่อเขา หลายคนยังสงสัยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะครับ มากล่าวต่อครับ คุณโรเบิร์ตกล่าวไว้ว่า คนจนและคนรวยมีวิธีเพิ่มเงินในกระเป๋าต่างกัน โดยคนจนครับ จะยึดติดกับการทำงานรับเงินเดือน ขณะที่คนรวยจะทำให้เงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยตัวของมันเอง ข้อที่สองครับ คนจนมักรอโชคชะตาลาภ แต่ส่วนคนรวยครับ กล้าเสี่ยงและสร้างโอกาสให้กับตัวเองทันที ขณะที่คนจนและคนชั้นกลางครับ มักจะรอให้มีโชคลาภและหวังรวยทางลัดจากการพนัน หวย แต่คนรวยครับ สร้างโอกาสและกล้าเสี่ยงด้วยตัวเองอย่างไม่รีรอ เช่น นำเงินไปลงทุนต่อยอดเพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองเพิ่มขึ้น สาม ครับ คนจนมีเงินเยอะก็ใช้เยอะ คนรวยรู้ว่าถ้าใช้เงินผิดวิธีจะทำให้เขาจนได้เหมือนเดิม คนที่ถูกลอตเตอรี่ส่วนใหญ่ จะใช้เงินรางวัลหมดอย่างรวดเร็ว เพราะเมื่อยิ่งมีเงินมากความต้องการ ก็ยิ่งมากขึ้น เช่นบ้านหลังใหม่ แต่นั่นคือการก่อหนี้สินเพิ่มขึ้น ขณะที่คนรวยครับจะรู้ว่า ต่อให้มั่งคั่งแค่ไหน ถ้าใช้ผิดวิธี เงินก็หมดได้เหมือนกัน สี่ครับ คนจนคิดว่าชาตินี้ไม่มีทางรวย คนรวยคิดว่า ความคิดแบบไหนที่จะทำให้เขารวย ขณะที่คนจนตัดพ้อว่า พยายามไปก็เหนื่อยเปล่า ยังไงชาตินี้ก็ไม่มีทางรวย แต่คนรวยจะเอาเวลาไปคิดว่าจะทำอย่างไรครับ ให้เงินที่มีตอนนี้เพิ่มมูลค่าขึ้น พวกเขาจะไม่ทิ้งเงินก้อนใหญ่ไว้เฉยๆ และแบ่งเวลาเพื่อมาศึกษาการลงทุน ห้า คนจนคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถครับ แต่คนรวยรู้ว่าทักษะอะไรที่ทำให้เขารวยยิ่งขึ้น คนจนมักจะตัดพ้อว่าตัวเองไม่มีความสามารถมากพอ จึงไม่กล้าริเริ่มทำอะไร ขณะที่คนรวยจะรู้ว่าทักษะแบบไหนที่ทำให้ตัวเองรวยยิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะใช้ประโยชน์จากทักษะนั้นเพิ่มพูนรายได้ วันนี้ครับ ห้า แบบความคิดนะครับที่ผมถอดออกมาจากความคิดของโรเบิร์ต ที คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกครับที่ขายตลอดกาลนะครับ จากความคิดหรือการถอดออกมาจากแนวคิดที่คุณโรเบิร์ตครับเขียนไว้นะครับในหนังสือในชุดพ่อรวยสอนลูกนะครับ ถ้าใครชอบก็กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปเนื้อหาวิดีโอดีๆแบบนี้ในช่องพูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ครับ และผมจะมีคลิปดีๆ เนื้อหาดีๆ ความรู้ดีๆแบบนี้มาส่งต่อให้กับทุกท่านครับในยามเช้า แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับกำลับผมเท่พูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ครับ ขอบคุณครับ